ทุกคนนี่ค่ะ ต้นไอ้นี่ของของคนอื่นเนาะทุกคนเนาะมันอยู่บ้านเขาเนาะแต่ว่าเขาไม่กินนะคะ ทุกคนเขา นี่ค่ะทุกคน อันนี้ลูกนี้สุกแล้วนะคะ นี่ ลูกนี้สุกแล้ว สุกจนเละเละเละนะคะ นิ่มๆแล้วเนี่ย แต่ว่าข้างในนู่นค่ะ เยอะมาก แต่ว่าเจ้าของบ้านเขาไม่กินนะคะทุกคน เขาปล่อยให้มันร่วงแล้วก็ปลูกให้กากินมั้งคะทุกคนดู แต่ว่าเราก็ไม่กล้าเก็บเนาะ เพราะว่ามันเป็นของเขาอะเนาะ นี่แม่ทุกคนดู ลูกแบบใหญ่ๆเลยอะเออ สวยเนาะ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูนี่ อันเนี้ยกาจิกกินไปแล้วอะทุกคนดูเนี่ย นก ทั้งนกทั้งกานะคะ ลูกที่แบบสุกๆแล้วอย่างเงี้ย มันก็เขาก็แบบมาเอาไปกินแล้วเนาะ อันนี้เป็นเป็นของเขานะคะ ทุกคนเราก็ไม่กล้าเก็บเนาะนะคะ สุกเยอะมาก โอ้ทุกคนหน่วยโอนตนเอ็นเตนอยู่